สวัสดีแฟนเป็นใหญ่ซอทุกคนนะครับ วันนี้ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่กับอาชวีทางช่อง อาร์เซนอลดิคับนะครับ ช่วงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าฟาบริซิโอ โรมาโนจะออกมาเปิดเผยเมื่อวานนะครับ ว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยหลังจากที่โดนเชลซีปาดหน้าคว้ามิไคโลมุดริชไปเนี่ยก็ตอนนี้ยังสงวนท่าทีอยู่นะครับ ไม่กล้าออกตัวแรง เพราะว่าก็ออกตัวแรงในคดีของมุดริชมาเนี่ยก็ปรากฏว่าล้มล้มแบบไม่เป็นท่าเลย จะจะเรียกว่าล้มไม่เป็นท่าได้ไหมคือแบบแต่แต่ผมว่าเราก็ยังมีเชิงนะ คือแบบว่าโอเคคุณไม่ได้อยากมาคุณก็ไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีมาตรฐานประมาณนึง คืออาร์เตต้าเคยบอกว่าอยากได้นักเตะที่มีใจที่จะมาร่วมทำงานภายใต้คอนเซปต์แล้วก็วิถีของสโมสรนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ มีค่าตอบแทนที่สูงที่สุดในตลาดในบรรดาสโมสร ที่มีการแข่งขันในตลาดนักเตะกันอยู่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็ระดับนึงอ่ะพอสู้ได้คุณก็ไม่ได้ค่าเหนื่อยเวอร์อะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้แบบว่ากระจิตริดอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับเอาละหลังจากที่อาร์เซนอลเนี่ยโดนเชลซีปาดไปนะครับ คราวนี้ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยอยากจะไปปาดเชลซีบ้างนะครับ ก็ตอนนี้มี The Telegraph สื่อฝั่งอังกฤษเขาเนี่ยก็รายงานออกมาว่าอาร์เซนอลเนี่ยวางตัวเดแคนไรซ์เป็นเป้าหมายในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องราวตรงนี้มันมีมาก่อนหน้านี้สักพักแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าผมไม่ได้หยิบนำมาพูดถึง เพราะว่าเขาอ่ะบอกว่าอาร์เซนอลมองไรซ์เนี่ยเป็นเป็นเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยอยากจะสนใจเป้าหมายในช่วงมกราคมนี้ก่อนนะครับ เอาเรื่องด่วนก่อน แต่ว่าตอนนี้ก็เอาแหละเขาพูดเรื่องนี้มาว่าเราอยากจะปาดเชลซีบ้าง ผมก็อยากจะดูว่าเราจะปาดจริงไหมนะครับ โดยทาง The Telegraph เนี่ยบอกว่าอาร์เซนอลมีความมั่นใจว่าจะเอาชนะเชลซีได้ด้วยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่แปลก เพราะว่าเชลซีในช่วงมกราคมเนี่ยใช้เงินไปเยอะ แล้วก็เสริมทัพมาในแทบจะทุกตำแหน่งแล้วนะครับ ล่าสุดนี้ก็มีข่าวว่าเอ่อไปเอ่อยื่นซื้อเอ่อทางด้านมอยเซ่ไซเซโดนะครับ แล้วก็หวังว่าจะคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งไซเซโดเองก็เป็นนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าได้ไซเซโดมาแล้วจะเอาไรซ์มาอีกเนี่ยก็ก็ดูจะเกินไปหน่อยนะครับ โดยสัญญาของไรซ์ กับทางด้านเวสต์แฮมเนี่ยจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยไรซ์เนี่ยเคยเป็นเด็กเยาวชนของเชลซีมาก่อนนะครับ แล้วก็มีข่าวมาเรื่อยๆ ปีสองปีมาเนี่ยก็มีข่าวว่าเชลซีเนี่ยอยากจะได้ไรซ์กลับไปนะครับ แต่ว่าถึงจุดนี้เนี่ยเขาว่าอาร์เซนอลเองก็เริ่มที่จะ มองว่าตัวเองมีศักยภาพ แล้วก็อยากจะ ก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เราไม่เคยแม้แต่จะ แม้แต่จะกล้าฝันพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าเราจะไป พยายามที่จะคว้าตัวนักเตะระดับท็อปที่มีสโมสรเงินถุงเงินถังอย่างเชลซีอย่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้อะไรเงี้ยถ้าเขาต้องการตัวไหนเนี่ยเราคง ไม่ ไม่เรียกว่าไม่กล้าแม้แต่ที่จะเข้าไปแสดงความสนใจนะเพราะยังไงเราก็สู้เงินเขาไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยโดยตอนนี้เนี่ยทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยยื่นข้อเสนอให้เดแคนไรซ์ไปแล้วสามครั้งนะครับแต่ว่า ไรซ์เองเนี่ยก็ปฏิเสธมาตลอดเลยนะครับแสดงความชัดเจนว่าอยากจะเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยผลงานของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยมันแย่มากนะครับอยู่ในโซนตกชั้นเพราะฉะนั้นไรซ์เองก็คงจะเบื่อที่จะต้องมาดิ้นรนต่อสู้อะไรแบบนี้ทั้งที่ตัวเองมีศักยภาพพอที่จะเล่นในทีมที่ ได้ไปเล่นรายการใหญ่ของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แล้วทางผู้บริหารของเวสต์แฮมเองเนี่ยก็มองว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่พวกเขาจะได้ค่าตัวจากการขายไรซ์โดยว่ากันว่าราคาที่ตั้งไว้เนี่ยจะราวเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับ โดยเชลซีเองก็ยังคงสนใจในตัวไรซ์นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยรายงานล่าสุดอ้างว่าการที่ปืนใหญ่กำลังทำผลงานเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก มันทำให้ยักษ์ใหญ่ลอนดอนเหนือเนี่ยมีความมั่นใจว่าจะสามารถเป็นฝ่ายที่ คว้าชัยชนะในศึกแย่งชิงตัวนักเตะรายนี้นะครับโดยอาร์เซนอลเนี่ยมีโทมัสปาเต้แล้วก็กรานิชาก้านะครับเป็นสองมิดฟิลด์ตัวจริงของอาร์เซนอลนะครับโดยก็มีโมฮัมเหม็ดเอลนินี่เป็นเป็น backup เราโดยทั้งสามคนนี้ก็มีอายุค่อนข้างที่จะพอสมควรแล้วนะครับยี่สิบเก้าปีสามสิบปีอะไรอย่างนี้จะมีอีกตัวก็โลคองก้าซึ่ง ก็นั่นก็น้อยไปเลยอายุน้อยไปเลยประสบการณ์ก็น้อยนะครับใช้งานก็ไม่ได้นะครับหวังพึ่งพาอะไรก็คงไม่ได้ในทำให้ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลเองก็ต้องการที่จะได้ตัวแทนแบบระยะยาวๆหน่อยนะครับแล้วก็มองว่าไรซ์เนี่ยเป็นเป้าหมายหลักในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแค่ได้ยินข่าวเราก็ใจชื้นแล้วนะครับแต่หวังว่ามันจะไม่เป็น เหมือนกรณีที่ เอ่อเกิดขึ้นกับการที่เราไปเล็งมุดริดการที่เราไปเล็งวลาโฮวิชอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งในที่สุดเราก็ไม่สามารถที่จะคว้าตัวนักเตะเหล่านั้นมาร่วมทีมได้ สำหรับวันนี้เนี่ยทางอาชวีก็มีข่าวสารมาฝากเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณแฟนบอล อาร์เซนอลทุกท่านนะครับที่ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณนะครับ